เห็ดโคน แต่ออกบ่ทันเป็นหมู่ลูกหลาน สิออกห่างๆบางทีก็ เห็ดดอกเดียวค่ะทุกคน จัดการเก็บเลยนะคะพี่น้อง มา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  เป็นเพื่อนเก็บเห็ดเด้อนี่ เห็ดปลวกเห็ดปลวก อืม อืม ไปไปแกงทุกคนเอ๋ย ตัว จุ่ม ออกบนละดอกสองดอกพี่น้อง มันยังไม่ซุ่มเนาะ ปกติออก ขาวเต็มเลยนะคะพี่น้อง อึ๊บ อืม ใบไม้ปิด พี่น้องเอ๋ย ที่ออกติดวันพระนะคะทุกคน ออกหลายก็เก็บมันเลยแล้ว ตัวนี้สี่ดอกจุ่มเดียว น้องเอ้ย อืม ตัว นี่ เอ้ย ลูกให้ปิดไว้ลูกหลาน เลื่อยไม่เห็น อุ้ย เห็ดโคน อยู่ผู้เดียวแพ้แว่อยู่ตัวนี้ ใบไม้ปิด เอ้ยมองเห็น พี่น้องเอ้ย โคน ที่ออกห่างๆบนละสองดอกสามดอกพี่น้อง การ อืม เรียกพี่น้องเอ้ย นี่ สองดอกอันนี้ดอกหนึ่ง แต่มันออกเยอะนะเก็บไปวาดไปไหว สะอ่อน เก็บติดติด ปีที่แล้วนี่โอ้ยออกเยอะ เก็บกระบไหวพี่น้องเอ้ยขาวเปื้อเลย อันนี้ไม่ใช่เห็ดโคนนะคะทุกคนเขาสิเรียกเห็ดนมแมว เห็ดนมแมว อืม ใบตองปิดพี่น้อง หลานเอ้ย เลย อืม อืม โอ้ย โอ้ดอกเริ่มเลยพี่น้อง เห็นไหม การมายาว การมายาวเลยทุกคนเอ๋ย <laughs> นี่ ไม่ปิดไว้ อืมการยาวการใหญ่ทุกคนเอ๋ย นี่ทุกคน อ๋อ อันนี้เขาสิเฮ็ดเรียกเห็ดปวกดำ นะคะทุกคนปวกดำปวกดำ โพกลุบลุดเลย งามเลยพี่น้องเอ๋ย อืม ต่อ ปิด อืม นี่พี่น้อง กำลังจุ่มปลุดเลย ขาด กำลังจูบงามงาม ปุลุปุลุด พี่น้องเอ้ย กำลังออกงามๆเลย อืม อืม เก็บมันแล้ว พี่น้องเอ้ย อืม ออกปุลุปุลุดอยู่ พี่น้องเอ้ย เก็บเลยพี่น้อง เห็ดปวกออกแล้ว ย่าเป็น ซอบหาเห็ดอยู่แล้วเอ้ย เอ้ย เก็บมันเลย ทุกคนเอ๋ยเป็นเป็นออกแล้วนี่นี่นี่ เป็นเป็นก็ออกนะคะ เก็บเลยพี่น้องเอ๋ย กำลังเก็บเลย พี่น้องเอ๋ย โอ้ นี่ออกมาเดียวเดียวนี่พี่น้องเอ๋ย นี่กำลังออกเป็นตุ่มอยู่ตัวนี้ดอกใหญ่แล้ว ป้าตัวกำลังออกพี่น้อง จุ่มปุ๊บปิ๊บเวทน้อยๆนี่แม่นเบิดละเฮ็ดนี่ เฮ็ดโคลน กำลังงามพี่น้อง โอ้ย โอ้ย การเก็บเลยพี่น้องเอ้ย กำลังออกดอกพอดีงาม นี่ พี่น้องเอ้ยโอ้ยแตก เอ้ย กำลังเป็นกระดาษเก็บเลยพี่น้องเอ้ย เยอะแล้ว พี่น้อง <laughs> โอ้ย นั่นกลางอลางสร้างเป็นอย่างน้อนี่เนาะ ผู้ ขาวเพือกเต็มเลยพี่น้องเอ๋ย ป้าตัว อืมระเบิดเถิดเธอแล้วเจอหมู่ใหญ่เอ้ย งานการอลันสร้างกันวะเนี่ย หุย ยากสิรีบเก็บทุกคนเออมันสิค่ำแล้ว ป้าตัว เดินไปพ่อไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ย ป้าตัว ยังขาวบลูบาลาน เยอะแยะไปหมดเลยพี่น้องเอ๋ย เจอหมู่ใหญ่แล้วบาดนี้ ตอนเข้ามายังเป็น ดอกสองดอกอยู่ที่ท้องเริ่ม มาเจอหมู่ใหญ่แล้ว เป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ๋ย ป้าตัว <laughs> โอ้ยเป็นตาสะออดคักอหลี <laughs> ระเบิดเถิดเทิงไปเลยบ่อยากเว้าเว้าเว้าหัวผู้เดียว จะได้แอนคนผ่านมาโอ้ย นั่งเก็บเห็ดคือเว้าผู้เดียวหัวผู้เดียวเนาะว่าซั่นดีใจพี่น้องดีใจ กำลังออกพี่น้องเอ๋ย จูจู ทุกคนเอ๋ยมาเก็บเห็ดน้ำยาเด้อ เป็นตาสะออดระเบิดเถิดเทิงแท้เนาะบัดนี้เนาะโอ้ทุกคนเอ๋ย โอ้ย สิค่ำตัวใดแห้งเห็นเห็ดเยอะมากเข้าทุกคนเอ๋ย โอ้ยยากะสิบ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งแล้วลูกหลานนี่สิรีบเก็บเห็ด <laughs> สิค่ำแล้ว จุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเก็บหมดดอกทุกคนเอ๋ยมื้อนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ย่าก็สิมาเก็บอีก ขั้นสามวันทุกคนเอ๋ย ดูพี่น้องอันนี้เห็ดปวกดำนะคะทุกคน พี่น้องเอ๋ยเบิ่ง เบิ่งแน่ โห ระเบิดเถิดเทิงไปเลย พี่น้องเอ๋ย นะ อะไรขนาดนี้ เก็บสามวันบุเลยจังสิห้วย ทุกคนเอ๋ย ยากสิเก็บแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่เด้อ มันสิค่ำแล้วทุกคนเอ๋ย ว้าย ระเบิดเถิดเธอไปเลย ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกแชร์ เป็นกำลังใจให้กับตายายฝากด้วยนะคะทุกคน เบิกแยงตากับยายตลอดมา ก็เก็บต่อนะคะบัดนี้